อย่างเรื่องที่ว่าเรื่องชื่ออะไรอย่างเงี้ยพอทราบมาก่อนไหมคะ
ไม่ครับ มันไม่มีใครคิดว่า จะเอาชื่อคนอื่นมาใช้นะครับ มันไม่มีใครคิดเลยเรื่องนี้ แล้วก็เห็นชื่อนี้ชื่ออลงกตเนี่ยมา ร่วมสามสิบปีแล้ว เราก็ไม่คิดว่าจะมีมีปัญหาเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ครับ
ทางทนายเองเพิ่งมาทราบตอนไหนอะคะว่าเขาใช้ชื่อคนอื่น
นี่ไงครับจากเป็นข่าวนี่ ถ้าถ้าข่าวไม่ออกก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะทนาย
แปลกใจครับ แปลกใจมาก แล้วก็รู้สึกสับสนกับกับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองของวัดทรัพย์สินของวัดผมไม่ค่อยแปลกใจ เพราะว่าผมเชื่อว่าโอเค มันอาจจะเกิดจาก การ ดำเนินการในการใช้จ่ายเงินอย่างไม่ถูกต้องได้ แต่เรื่องแอบอ้างว่าจบจากนู่นจากนี่รวมทั้งการเอาชื่อคนอื่นมาใช้บัตรประชาชนอื่นมาใช้เนี่ยผมไม่เคยคิดเลยนะครับไม่เคยคิดแล้วก็สับสนมากว่าทำไปเพื่ออะไร แล้วทำไมต้องทำไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันครับอันนี้ไม่ไม่เคยเอะใจเลยครับ เพราะว่าในขณะที่ ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิด เจอแต่ภาพลักษณ์ที่ดี คือเวลาท่านพูดหรือท่านทำอะไรท่านจะพูดถึงแต่ การช่วยเหลือคน เราก็จะรู้สึกอบอุ่นและประทับใจไปด้วย
เรารู้สึกผิดหวังไหมคะ หรือว่ารู้สึกแบบว่าที่เรามองท่านดีมาตลอดค่ะ ในวันเนี้ยความจริงมันออกมาแบบเนี้ยค่ะ เรารู้สึกไงบ้างคะ
ยอมรับยอมรับว่า เสียใจยอมรับว่าผิดหวังเหมือนเหมือนเหมือนโดนหลอกเหมือนคนอกหักอะไรประมาณนี้ครับถ้าแล้วก็ยังปลอบตัวเองหลอกตัวเองนะว่า ก่อนที่จะโดนจับก็ยังคิดว่าสักวันหนึ่งท่านจะต้อง ออกมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของท่านให้ได้นะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ยัง ไม่เข้าใจอ่ะว่าก็ยังทำใจไม่ได้นะก็ยังยอมรับอยู่ว่าผิดหวัง ก่อนถอนตัวตอนที่เป็นทนายของหลวงพ่อเป็นทนายของวัดผมก็บอกอยู่แล้วครับว่าจะถูกดำเนินคดีและถูกจับ ผมถึงได้ในที่ประชุมและโทรศัพท์คุยกับหลวงพ่อเนี่ยผมเคยได้บอกให้หลวงพ่อเนี่ยรีบออกมาชี้แจงรีบออกมา เอาหลักฐานมาถ้าบริสุทธิ์ใจก็แสดงมาถ้าผิดตรงไหนมันก็จะแก้ปัญหากันไป แต่ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรทั้งสิ้นและผมก็เตือนทุกคนที่เกี่ยวข้องว่าทั้งหลวงพ่อและกรรมการหลายคนเนี่ย จะต้องถูกจับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เพราะความมันไม่เกี่ยวกับว่าผิดหรือไม่ผิดนะ คือข้อหาที่ที่หมอบีหรือว่าคนเกี่ยวข้องกับบุญวัดอ่ะมันเป็นความผิดที่มีอัตราโทษสูง ซึ่งอัตราโทษสูงเนี่ย แต่ละมูลฐานความผิดเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายฟอกเงิน ซึ่งมันจะตามไปถึงเส้นเงินทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าไม่เคลียร์ตอนนี้ยังไงก็ถูกจับพูดตอนนี้เสียยังจะดีกว่าก่อนที่จะตำรวจจะจับกุมผมพูดอย่างนี้ตลอดเลยครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ